สิวเห่อหนักมาก ทายาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักที สาเหตุเป็นเพราะว่าเราใช้ยาสิวเนี่ยไม่เหมาะกับระดับความรุนแรงของสิวนะครับ แต่ว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบ อาการสิวเห่อหนักมากเนี่ยจะไม่เป็นปัญหาแน่นอน สวัสดีครับหมอเก่งนายแพทย์วรพัฒน์หมอผิวหนังนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆหมอลงคลิปใหม่ทุกวันศุกร์นะครับ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิว และในตอนต่อๆไปจะเป็นเรื่องของความงามแล้วก็สกินแคร์ สิวอักเสบเห่อเต็มหน้าเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลายคนนะครับทำให้หลายคนสูญเสียความมั่นใจ คนกลุ่มนี้เนี่ยทายาสิวอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ จะต้องกินยาฆ่าเชื้อสิวร่วมกับการทายาสิว คือเทรติโนอินหรือว่าดิฟเฟอรินนะครับ ซึ่งหมอเคยพูดไว้ในสิว episode ที่สี่ และ benzoyl peroxide หรือว่าเบนแซคนะครับ ซึ่งหมอเคยพูดไว้ในเรื่องสิว episode ห้า ถ้าใครไม่เคยดูสิว สอง ตอนที่หมอบอกไปไปตามดูกันนะครับ เพราะว่ายาสิว สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหลักที่ใช้ในการรักษาสิว สงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราต้องกินยาฆ่าเชื้อรักษาสิว การกินยาฆ่าเชื้อรักษาสิวมีประโยชน์หลักๆ สอง ข้อ หนึ่ง เลยคือในคนที่เป็นสิวรุนแรงเนี่ยการทายาสิวอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ การกินยาสิวร่วมด้วยจะทำให้สิวหายเร็วกว่า และ สอง คือการที่เรารักษาสิวอักเสบรวดเร็วเนี่ยจะลดโอกาสในการเกิดรอยดำรอยแดงรวมถึงปัญหาหลุมสิวด้วย ฟังถึงตรงนี้ก็อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าใครบ้างที่ควรกินยาสิวหนึ่งเลยก็คือคนที่เป็นสิวรุนแรงระดับปานกลางขึ้นไป ก็คือมีสิวอักเสบตุ่มแดงตุ่มหนองมากกว่าหรือเท่ากับ สิบ จุด หรือคนที่มีสิวอักเสบก้อนแดงมากกว่า ห้า จุดขึ้นไป สอง คือคนที่ทายาสิวแล้วสิวไม่ดีขึ้น คน สอง กลุ่มที่หมอกล่าวไปนะครับควรรีบมาหาหมอเพื่อกินยาฆ่าเชื้อรักษาสิว โดยยากินฆ่าเชื้อรักษาสิวเนี่ยมีมากมายหลายตัวนะครับ แต่วันนี้หมอจะมาพูดยาฆ่าเชื้อ สอง กลุ่มที่หมอมักจะจ่ายให้คนไข้ในทางปฏิบัติ ตัวแรกเลยก็คือยาฆ่าเชื้อกลุ่มเตตราไซคลิน เช่น doxycycline นะครับ กลไกในการออกฤทธิ์หนึ่งเลยก็คือไปลดการอักเสบและลดโอกาสในการเกิดแผลเป็นหลุมสิว ซึ่งข้อนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ ข้อ สอง คือไปจัดการเชื้อแบคทีเรียก่อสิว P. acne ในสิวอุดตันที่ยังมองไม่เห็นหรือว่า microcomedone เพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้เนี่ยจึงมีประโยชน์ในสิวอักเสบโดยเฉพาะตุ่มหนองนะครับ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ในสิวอุดตัน สำหรับยา doxycycline นะครับ หมอมี หก ข้อควรรู้เกี่ยวกับยา doxycycline นะครับ หนึ่งเลยก็คือควรกินยาหลังอาหารวันละ สอง ครั้งเช้าเย็น สอง ผลข้างเคียงที่พบบ่อยก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียน ถ้าเกิดใครกินยา doxycycline แล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แนะนำให้กินหลังอาหารทันที ก็คือหลังทานอาหารคำสุดท้ายแล้วเนี่ยให้กินยา doxycycline ต่อจะช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนจากยาได้ ส่วนผลข้างเคียงอื่นของยา doxycycline แต่พบไม่บ่อยนะครับ อย่างเช่นทำให้ผิวไวแสงผิวคล้ำ รวมไปถึงมีอาการปวดหัว สาม อาหารที่ลดปริมาณการดูดซึมยา เช่น นม วิตามินที่มีธาตุเหล็ก แคลเซียม และยาเคลือบกระเพาะ สี่ ยา doxycycline เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แม้กินติดต่อกันเป็นปี แต่โดยปกติในกรณีที่เราเอามาใช้รักษาสิวเนี่ยเราจะให้กินเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น ห้า คนที่ห้ามกินยา doxycycline เด็ดขาดเลยก็คือคนที่มีประวัติแพ้ยาในกลุ่มเตตราไซคลินนะครับ แล้วก็คนที่กำลังตั้งท้องหรือว่าให้นมบุตรอยู่ ข้อสุดท้ายข้อที่หกก็คือยา doxycycline เนี่ยแนะนำให้กินในเด็กที่มีอายุมากกว่า สิบสอง ปีขึ้นไป ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อสิวกลุ่มที่สองก็คือยา Amoxicillin นะครับ เป็นยาในกลุ่มเพนิซิลลิน โดย Amoxicillin เนี่ยจะเป็นยาในกลุ่มทางเลือกนะครับ โดยปกติมักจะให้ในคนที่กินเตตราไซคลินแล้วสิวไม่ดีขึ้น หรือว่าคนท้องที่เป็นสิว วิธีการกินยานะครับก็คือกินวันละสองครั้งหลังอาหารเช้าเย็น กลไกในการออกฤทธิ์ของยาก็คือยาจะไปจัดการเชื้อแบคทีเรียก่อสิว โดยไปยับยั้งกระบวนการสร้างผนังเซลล์ของแบคทีเรีย โดยปกติแล้วแนะนำให้กินยา Amoxicillin รักษาสิวประมาณ สามถึงสี่ เดือนเหมือนกันนะครับและคนที่ห้ามกิน Amoxicillin เด็ดขาดก็คือคนที่มีประวัติแพ้ยาในกลุ่มเพนิซิลลิน คราวนี้มาฟัง สี่ ข้อควรรู้เกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อรักษาสิวนะครับหนึ่งเลยก็คือคนไข้กลุ่มที่ต้องกินยาฆ่าเชื้อรักษาสิวเนี่ยควรกินภายใต้การดูแลของหมอผิวหนังนะครับ เพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยมีผลข้างเคียง และการกินยากลุ่มนี้เนี่ยควรกินในระยะเวลาที่เหมาะสม ไม่ควรกินนานเกินไปหรือว่ากินสั้นเกินไป สอง ไม่ควรกินยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวโดยที่ไม่ทายาสิวร่วมด้วยนะครับ เพราะจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยา สาม ยาทาสิวที่ควรทาร่วมด้วยก็คือยากลุ่มเรตินอยด์นะครับ เช่นเรติโนอิน หรือว่าดิฟเฟอริน หรือเบนโซริลเปอรอกไซด์หรือเบนแซคหรือสามารถทาสองตัวร่วมกันเลยก็ได้นะครับ ส่วนยาสิวที่ไม่ควรทาช่วงที่กินยาฆ่าเชื้อ ก็คือยาทาฆ่าเชื้อนะครับ เช่นคลินดาเอ็ม คลินเดลินเจล หรือว่าโรบาสนะครับ เพราะว่าจะเป็นการใช้ยาฆ่าเชื้อซ้ำซ้อน และ สี่ ช่วงเวลาเหมาะสมที่ควรกินยานะครับ ก็คือโดยปกติแล้วยาจะเริ่มออกฤทธิ์หลังจากทานไปประมาณ สอง สัปดาห์ และจะเริ่มออกฤทธิ์สูงสุดที่ประมาณ หก สัปดาห์นะครับ โดยปกติแล้วเราจะแนะนำให้ทานยาประมาณ สามถึงสี่ เดือน แต่อย่างไรก็ตามระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์แต่ละท่านนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ จบไปแล้วสำหรับยาฆ่าเชื้อรักษาสิว ตอนหน้าหมอจะมาพูดยาไอโซเตรติโนอิน หรือยาที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อโรแอคคิวเทน หรือว่าแอคโนติน ยารักษาสิวที่เขาว่ากันว่าดีที่สุด แต่ผลข้างเคียงก็เยอะเช่นกัน ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆที่หมอลงทุกวันศุกร์นะครับ หากใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยข้อติชมคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลย หมอตอบเองทุกคอมเมนต์ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย